รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้ว ที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกม เนื้อเน้นๆ ไม่มีน้ำกราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โคโคลิฟิโดผมจะมารีวิวโบกี้อันใหม่นะครับผมเป็นโบกี้หุ้มเกราะติดป้อมปืนกลนะครับในเกม Roblox กันในกันที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับว่าโบกี้อันใหม่ระดับสีม่วงเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก็จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับรถหุ้มเกราะติดป้อมปืนกลนะครับจะเป็นรถหุ้มเกราะแบบระดับสีม่วงเลยนะครับแล้วก็ราคาขายโบกี้นี้ก็จะอยู่ประมาณ 3,500 บาทนะครับติดป้อมหมุนแบบ 360 องศาเลยนะครับผมบวกกับใช้กระสุนจำนวน 60 นัดนะครับแถมเป็นห้องที่ค่อนข้างจะแคบแล้วก็สามารถเติมกระสุนได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะมากนะครับมาเลยรอบแรกก็ระดับกลางๆนะครับผมนั่นก็คือ moderate นะครับ ก็เป็นระดับที่หลายคนน่าจะเจอบ่อยที่สุดบ่อยมากกว่าระดับ low อีกนะอ่ะนี่ห้องโดยสารประมาณนี้เลยนะครับผมห้องโดยสารจะประมาณนี้เลยนะครับแบบแคบๆเล็กๆนะครับผมพร้อมกับกล่องกระสุนให้มา2ถาดนะครับโคตรดีนะครับผมไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับนี่เดินแบบเติมได้เลยนะครับผมเติมได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะมีคนมาแย่งที่นั่งเราเพราะไม่ต้องกังวลไปแล้วผมเขาปรับระบบแล้วผมสามารถเตะออกจากที่นั่งได้แล้วนะครับผม สามารถแย่งได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ไม่มีใครมาก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้ามีคนมาแย่งที่นั่งผมก็จะเตะออกนะฮะ เพราะว่าพอมีระบบนี้ปุ๊บแม่ผมรู้สึกสบายใจขึ้นเลยนะครับผมมารถไฟมาแล้วนี่เลย damage จะอยู่ประมาณ30นะครับผมนะระยะใกล้นะครับผมแต่นี่มันไกลมาหน่อยมันก็เลย damage 29นะครับ ยิงเจาะเกาะนะครับเจาะเกาะ แล้วแม่งมาหาเราด้วย ซวยเลย ชิบหายแล้ว เย้ ไปเลยไปเลยไปเลย ขับไปอยู่โบกี้เราอะ โอเค reload กระสุนก่อนนะ มา เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเคาะอย่าเพิ่งเคาะ แหมกำลังรีวิวเลย มาละเติมละ จอเนี่ยแหละ ไปเข้าไปไปเข้าไปโอ้ยแม่งเจ็บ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  เอ้าเอ้าเชี่ยล่วงเอ้าล่วงรถไฟได้ไงมาขออีกรอบละกันนะครับแก้มือหน่อยแม่งเดินตกรถไฟ อุบัติเหตุที่มีคนเกิดก็คือเดินตกรถไฟอะ <laughs> มานี่เลยแต่ถ้าบางช่วงไหนที่โชคดีก็คือมันจะแถมกล่องกระสุนให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากยกเว้นระดับ high นะครับผมระดับ high นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะผมเห็นบ่อยมากเลยก็คือทุกครั้งที่เล่นระดับ high มันจะให้กล่องกระสุนแค่2กล่อง มันเป็นอย่างนี้จริงนะ แทบจะทุกโบกี้เลยล่ะนะครับโดยเฉพาะโบกี้ที่ผมใช้อยู่อะแม่งชอบเป็นนะโอเคมาแล้ว ยิงล่วงหน้าก่อนเลย แปะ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  เฮ้ยมาหาเราทำไมเนี่ย แย่แล้ว เร็วเร็วเร็วแม่งยิงใส่เราอีก หลบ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 แบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล ถามว่ามันกัน กระสุนปืนกลได้ไหมกันไม่ได้มากนะครับผมมันแป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับผมคือมันกันไม่ค่อยได้อะผมไม่ได้หวังอะไรเลยอะ โอเคมา มันกันไม่ค่อยได้มากอะส่วนใหญ่อะ ต่อให้แม่งระดับสีส้มแล้วนะป้อมของผมเอ้ยป้อมของผมไม่ใช่ระดับสีส้มดิเป็นระดับสีม่วงนะแบบแทนที่ควรจะได้ ป้องกันการกระสุนจากปีศาจรถไฟเยอะเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันทนไม่ได้มากอ่ะผมก็ สิ้นหวังอ่ะ <laughs> ไม่ได้หวังแล้วทีเนี้ยแต่สามารถป้องกันจากไอ้นี่ได้อยู่นะพวกลัทธิได้อยู่นะป้องกันได้เยอะอยู่นะครับไอ้พวกลัทธิมันก็ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ากำแพงของเราก็ไม่ได้พังนะครับผมเนี่ยถ้ามึงแย่งที่นั่งผมเตะออกเลยเนี่ยเตะออกไปเลยนะครับ ต้องเตะออกนะครับอย่าให้มันแย่งที่นะครับผมเดี๋ยวมันยิงเล่น นี่เตะออกไปนะครับ ไอ้พวกนี้แม้แต่พวกวะอยากด่ามากตอนนี้ บอกไม่ให้ขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นดิวะ เน่ ไอ้นี่แม่งมีแต่พวกวะ โอ้โห อ๋อ ยิงไม่ให้ขึ้นอยู่ก็ยังจะขึ้นเดี๋ยวยิงไอ้พวกลัทธิก่อน นั่นเรียบร้อยเลย มาครับระดับอันตราย จะรอดไหมเนี่ยกูเว้ยแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมโอ้ยากอะบอกเลยถ้าจะใช้ปืนกลนี้กำจัดอะนะครับส่วนตัวผมเลยนะ คือแค่โบกี้ปืนกลที่ผ่านมาที่ผมใช้เอามาเล่นระดับไฮนี่แบบโอ้ยากอยู่อะ ยากอยู่อะถ้าไม่ใช่เป็นปืนระเบิดอะ <laughs> ไอ้อะไรก็ระเบิดจริงๆกับเราเนี่ย ชงแวบเฮ้ย เฮ้ยมันยิงเลยเหรอไม่ต้องยิงผู้ก่อนเหรอ ยิงก่อนยิงก่อน ไปละหลบละหลบแบบดิจิตอลละ มาสิมาสิ หลบแบบดิจิตอลนะไอ้น้อง ผมนี่มองท้องฟ้ายาวเลย นั่นไงมาละ หลบ กัน dodge missile ออกนะฮะ แบบฉบับคลาสสิกคือเดินหลบ มาละ นะแล้วก็เข้าไปโบกี้ผมแล้วก็มาทำลาย เย่จัด นะไม่ออกด้วย โอ้ยเป็นปกติอยู่แล้ว โอเคไปเลยเบคอนออกไป เนี่ยถ้าผมไม่มีปืนระเบิดมาด้วยนั่นขโมยกล่องกระสุนอีกคือมันโอ้ แม่งขโมยกล่องกระสุนด้วยแม่งมันไม่ได้ยิงอะไรเลย เบคอนแม่ง โอ้โหยิงเล่นอีก โอ้โห ออกไปเลยเบคอน ตอนนี้ผมรู้สึกแบบจากเมื่อก่อนผมไม่เคยอยากเหยียดคนเลยนะ ตอนนี้ผมเริ่มอยากเหยียดแล้วตอนเนี้ย เพราะเลยแล้วเนี่ยดูพฤติกรรมมันนะน่ะยิงเล่นอีกอะออกไปไปออกไปไป ออกไปออกไปอย่ามายุ่ง ตอนนี้ผมเริ่มลงไม่ดีจริงๆนะเนี่ย ออกไปไป ปล่อยให้พวกนั้นมันยิงไปมัน ยิงไม่ค่อยโดนโอ้ย ชิบหายเอ้ย โอเคมาตอนนี้เรา ย้ายเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับ รำคาญในเบคอน อันนี้เป็นระดับ low นะครับ ก็ตามภาพนี้เลย ทำไมมันให้กล่องเดียววะ ขี้งกว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร อย่างมากเลยแล้วก็มีปืนระเบิด <laughs> ปืนระเบิดคือพ่อทุกสถาบันนะครับ จริงๆ แล้วก็มีกล่องกระสุนด้วยแถมมาให้2กล่องก็โอเคอยู่ พอที่จะแบบยื้อชีวิตได้อยู่นะฮะ รถไฟมาแล้วยิงก่อนเลยผมแนะนำให้ยิงก่อนเลยนะครับ แต่ถึงแม้ damage มันจะเบาไปหน่อยนะแต่ก็โอเคอยู่ ไปก็ไปทำ damage ไปก่อน หลบมานี่ ยิงไป เดินมาขวางอีก โอ้ยเหี้ย <laughs> ไป กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วไม่มีอะไรละ ไปเลยไปเลยเอาไป เรียบร้อยแล้ว นั่นแล้วแม่งขโมยกล่องกระสุนเราไปอีก น่าเตะจริงๆว่ะ ตานี้ มันเลยชวบ เติมรอแล้วจังหวะนี้ โอเครอรถไฟ มาละ ยิงแปะแปะไปก่อน โอเค จากนั้นก็ยิง ด้วยปืนระเบิดต่ออีก ว่ามา จุลูกจุลูกเฮ้ยไม่ให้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 ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตครับ get off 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 ครับออกไปครับออกไป ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตไม่อนุญาตครับ ออกไปครับของผมครับของผมครับ มายิงต่อเลย โอ้โหเลือดยุบยุบเป็นสายน้ำ โอเคแตกละ เติมไป เยี่ยม ยิงเข้าไปแปะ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 โอเคหมดละเกลี้ยงละไม่เหลืออะไรละเฮ้ยมันมาไม่เลิกว่ะ ถอยไป ของค่อยของค่อยออกไปออกไป เอ็งไปเติมกระสุนไป ยิงไปยิงไป อ่ะลูกหมดแล้วโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโบกี้ติดป้อมปืนกลนะครับผมในระดับสีม่วงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคตะบีกันดีเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ